อันแน่เขาบอกว่าปลาท่องโกนะคะทำจากแป๊บซี่กับแป้งนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นซิว่าพี่ปูทำอย่างไรนะคะถึงจะออกมาเป็นปลาท่องโกได้นะคะเอ่อถ้าใครไม่มีแป๊บซี่ก็ใช้โค้กก็ได้นะช่วงนี้พี่ปูจะเพลิดเพลินกับการทำขนมนิดนึงนะคะเพราะไปไหนไม่ได้รูปร่างเขาเหมือนปลาท่องโกแต่ว่ารสชาติเขาดันเหมือนซาลาเปาทอดนะคะถ้าท่านผู้ชมลองทำตามพี่ปูแล้วยังไม่ถูกใจนะคะในเรื่องความหวานความเค็มนี้ต้องไปปรับรสเพิ่มเอาเองนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะชอบใครชอบมันค่ะ ถือว่าทำง่ายๆและออกมาใช้ได้นะคะตัวแป้งก็อร่อยดีนะ ไม่เชื่อเคี้ยวเลยอืมอร่อยอร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพูดไปเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลานะคะจะได้ใช้เวลา save save นะคะก่อนอื่นพี่ปูใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะห้าร้อยกรัมนะคะใส่ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ส่วนผสมของของแห้งนะคะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายพี่ปูใส่ไปสามช้อนชานะคะ แล้วก็ยีสต์แห้งนะคะพี่ปูใช้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะใส่ไข่ไปอีกหนึ่งฟองนะคะเราก็ตีซะหน่อยนะคะจะได้คนง่ายๆนะคะไม่รู้ช่วงนี้ทำไมมันหลงไหลของหวานทั้งๆที่บอกว่าตัวเองเป็นคนสายของคาวนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป๊บซี่นะคะ สองร้อยห้าสิบมลนะนะคะ ช่วงนี้สูตรแปลกๆเยอะนะคะพี่ปูเป็นคนชอบลองนะคะว่าดีหรือไม่ดีนะคะแต่ว่าชอบสูตรสะดวกสะดวกนะคะเอ่องานนี้ปลาท่องโกเราจะไม่ใช้เบกกิ้งโซดานะคะ พี่ปูจะใส่น้ำมันพืชไปนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เอ่อในระหว่างนี้ถ้าแป้งแห้งเกินไปท่านผู้ชมก็สามารถเติมเป๊ปซี่หรือโค้กได้อีกนิดหน่อยนะคะลองสังเกตก่อนแต่ว่าพี่ปูยังไม่อยากใส่ไปเลยเพราะว่าน้ำตาลทรายมันยังไม่ละลายนะคะเดี๋ยวมันจะแฉะเกินไป เอาแล้วนะคะพี่ปูจะนวดไว้หยาบๆแบบนี้นะคะพี่ปูไม่อยากให้แป้งมันแน่นนะคะพี่ปูจะเอ่อปิดแล็บนะคะรอแป้งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าแป้งขึ้นออกมาจะลักษณะไหนส่วนเรื่องเวลาไม่บอกเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะคะก็คืออากาศไม่ร้อนพอที่จะระบุเวลาได้นะคะสังเกตเอาเองก็แล้วกันนะคะแต่โดยทั่วๆไปพี่ปูเห็นเวลาเขาพักแป้งนะคะเขาก็จะพักประมาณเอ่อสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีนะคะวันนี้อาจจะกว่าก็ได้เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่ปูใช้เวลา มากกว่าสี่สิบห้านาทีนะคะ เอ่อเราจะมานวดเขาแบบเบาๆนะคะ เอ่อท่านผู้ชมจะเห็นว่าปลาท่องโกมันก็เนื้อมันก็จะ กวงๆนะคะพี่ปูก็จะไม่นวดเยอะนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปง่ายๆนะคะพี่ปูก็เอาแป้งสาลีนะคะโรยลงไปแล้วนะคะกันติด ถ้าอยากให้เท่ากันนะคะก็ จัดแต่งสักหน่อยนะ บางตัวของพี่ปูเริ่มเอ่อเขาเรียกว่ายาวเลยกระทะนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูก็ตัดครึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็จุ่มปลายตะเกียบไปนะคะพอเห็นว่าเป็นฟองแสดงว่าน้ำมันเราร้อนใช้ได้แล้วนะคะ ในระหว่างนี้เบาไฟสักหน่อยนะคะ ปลาท่องโก๋พี่ปูก็ พองเต็มกระทะแล้วนะคะ รูปร่างยังไม่สวยงามถูกใจพี่ปูสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้รูปร่างเขาดีกันนิดสักหน่อยหนึ่ง อันแรกไม่สวยเท่าไหร่เราก็ทำอันที่สองนะคะ ใช้มีดตัดปลายซะหน่อยนะพี่ปูว่าน่าจะสวยกว่าอันแรกนะ อ่าอ่าได้อยู่นะ บอกแล้วนะคะว่าของมันต้องลองนะคะจะไปยากอะไรล่ะคะท่านผู้ชมค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะคะรูปทรงไม่สวยงามเราก็จัดแต่งได้นะคะพี่ปูใช้มีดกรีดปลายนิดแล้วก็ดึงออกจากกันมันก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะคะเพราะว่ารอบแรกเนี่ยที่พี่ปูทำเนี่ยนะคะ ปลายมันจะไม่แยกจากกันนะนะคะมันก็ไม่สวยงามเนาะชอบแบบไหนจะปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ปูลองสูตรให้ว่ามันอร่อยจริงไหมคะ พี่ปูชอบลองนู่นลองนี่นะ มีที่ไหนปลาท่องโกทำจากโค้กหรือแป๊บซี่นะคะง่ายขนาดนี้ไม่ลองได้ยังไงครับปลาท่องโกเนี่ยปกติเนี่ยนะคะเราต้องหมักแป้งข้ามคืนนะคะท่านผู้ชมสูตรทั่วๆไปก็คือต้องทำกลางคืนแล้วทิ้งไว้เพื่อทอดตอนเช้านะคะนะคะรูปทรงเขาก็ดีงามนะคะไม่ใช่ว่าน่าเกลียดนะคะ เหลือแค่รสชาติที่เราจะต้องลองแล้วปิดคลิปกันนะนะคะพี่ปูคงจะต้องบอกว่า สวยงามน่าทานนะ ไม่เชื่อดูใกล้ๆนะคะดูใกล้ๆนะคะเนื้อในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็ไปลองกันได้นะคะเพราะว่าเผื่อจะชอบนะคะสูตรที่ดีๆและสะดวกเราก็มาบอกกันนะคะถ้าชอบก็ไปต่อนะคะถ้าไม่ชอบก็พอสิคะใครจะไปว่าอะไรล่ะคะไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะคะปิดคลิปง่ายๆกันเลยนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ